ครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับแอดมินจากร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวหนังสติ๊กสองระบบนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับเพราะว่ามีราคาที่อ่าราคาถูกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวหนังสติ๊กรุ่น POWER S วัน ใช้งานได้สองระบบผมจัดเซตให้เป็นสองระบบเลยนะครับราคานะครับอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อย บาทรวมส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับหนึ่งเซตนะครับที่ท่านจะได้ไปนะครับก็จะเป็นกล้องเล็งอ่า Red Dot Bushnell นะครับหนึ่งคูณสี่สิบ อาร์ ดี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับเลเซอร์ชี้เป้าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ชุดรอกนะครับคือของแถมนะครับแล้วก็จะเป็นลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรหนึ่งขวดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนัดนะครับฟรีนะครับชุดยางนะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะเป็นลูกดอกยิงปลานะครับสองลูกนะครับเป็นลูกดอกสแตนเลสถอดหัวท้ายได้นะครับโอเคนะครับ อ่าเรามาดูสเปคการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานอ่าลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับคือเราสามารถดึงขึ้นนะครับโหลดนะครับแล้วก็บรรจุเข้าไปนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นัดนะครับชักยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับสำหรับอ่ารุ่นนี้นะครับ การใช้งานนะครับอ่ากดปุ่มล็อกสไลด์นะครับดึงแล้วก็ชักแบบนี้นะครับอ่าชักยิงแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ คือเราสามารถใช้ยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็จะเป็นในส่วนของลูกดอกยิงปลานะครับคือเราขึ้นสายก่อนปั๊บแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตตรงปลายนะครับตรงปลายก็จะเป็นตัวรอกนะครับอ่ารอกด้านในก็จะมีสายเอ็นบรรจุอยู่ด้านในนะครับ มัดนะครับผมมัดเข้าไปแล้วก็ร้อยลงไปตามร่องนะครับผมร่องรางอ่าตัวตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทำการชัก ยิงได้เลยนะครับปั๊บแบบนี้นะครับอ่า การใช้งานทั้งสองระบบใช้งานที่ง่ายนะครับไม่ยากนะครับไม่ว่าการจะ ยิงนกนะครับยิงปลานะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสเปคการใช้งานนะครับตัวท้ายเป็นท้ายพลาสติกแข็ง เอ บี เอส นะครับสามารถพับได้นะครับผม ท่านสามารถพับได้นะครับตัวท้ายนะครับ ความยาวหัวจรดท้ายอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกิฟมือตัวนี้เป็นพลาสติกแข็ง เอ บี เอส ชุดไกเป็นไกสแตนเลสนะครับพร้อมกับรางนะครับตัวรางตัวนี้เป็นอ่า two in one นะครับสามารถติดตั้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับทั้งสิบเอ็ดมิลแล้วก็ยี่สิบมิลนะครับ ตัว Red Dot Bushnell หนึ่งคูณสี่สิบ อาร์ ดี นะครับแถมให้ฟรีนะครับปรับเส้นเล็งอ่าจุดเล็งนะครับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับมีไฟเส้นเล็งสองสีเขียวแดงปรับได้ห้าระดับนะครับ มาพร้อมกับชุดรางตัวนี้นะครับชุดรางตัวนี้เป็นรางโลหะงาน ซี เอ็น ซี นะครับเลเซอร์ตัดสวยงามนะครับผม อ่าชุดเขานะครับชุดเขาตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดแรงดึงสูงสุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับข้างละห้าแรงรวมเป็นอัปเกรดแรงสูงสุดสิบแรงนะครับโอเคต่อมานะครับชุด roller ส่งแรงนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับมีแบริ่งด้านในนะครับผมชุดอ่ายางสายนะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นวัสดุคุณภาพดีทั้งนั้นเลยนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับผมต่อมานะครับด้านหน้าก็จะเป็นชุดรอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรางจับขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับ จับเข้าไปพร้อมตัวขาจับนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของท่อยึดรอกนะครับ ชุดรอกนะครับ ชุดรอกตัวนี้มีสายเอ็นบรรจุอยู่ด้านในนะครับ ห้าสิบ เมตรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์นะครับ แถมให้ไปนะครับ เป็นศูนย์หน้านะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมได้ติดตัวเลเซอร์เข้าไปนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคา สองพันสามร้อย บาท รวมส่งฟรีเก็บปลายทาง ลูกค้าไม่ต้องโอนนะครับ จ่ายปลายทางอย่างเดียวนะครับ อ่า โอเค สวยงามนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ราคาเพียง สองพันสามร้อย บาท รวมส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ สนใจสินค้าติดต่อที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ทิ้งไว้ด้านบนนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่เพิ่งชมเป็นคลิปแรกครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีสินค้าใหม่ๆมาแนะนำอ่าพี่ๆนานาสายล่าทุกท่านอ่านะครับ ราคาสุดพิเศษแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ